ทายนิสัยจากรสชาติของไอศกรีม สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาทายนิสัยจากของหวานสุดฮิตทั่วโลก นั่นก็คือไอศกรีมนั่นเองนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ชอบรับประทานไอศกรีมรสชาติอะไรก็ตามแต่นะคะ เรามาดูกันว่าการที่กินไอศกรีมหรือทานเข้าไปนั้น สามารถบ่งบอกนิสัยของเราได้อย่างไร คลิปนี้เราจะมาทายนิสัยของคนที่ชอบไอศกรีมรสวานิลานะคะ ว่ากันว่าคนที่ชอบไอศกรีมรสวานิลานั้น เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยตัวเอง เป็นคนที่มีบุคลิกล่าเริง แต่เขาก็มีความเอาแต่ใจแอบแฝงอยู่นะคะ แต่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก ถ้าไม่พอใจอะไร เขาจะเงียบ ถ้าใครเสนออะไรมาถึงเขาจะคัดค้าน เขาก็จะเงียบ แต่เขาเป็นคนที่รับฟังคนอื่นเก่งนะคะ เป็นคนที่ยอมรับฟังเหตุผลคนอื่นได้ แต่เขาก็มักจะมีคำตอบในใจ ถึงคุณจะบอกเขาว่าอันนี้ดีนะ อันนั้นดีนะ เขาก็จะมีคำตอบให้คุณว่าค่ะ หรือครับ แต่สุดท้ายแล้วเชื่อไหมคะว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นในความคิดของเขาเอง เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่าเปล่าประโยชน์มาก ถ้าเกิดคุณจะแนะนำหรือจะไปเปลี่ยนความคิดของคนที่ชอบไอศกรีมรสวานิลานั้น คิดผิดคิดใหม่นะคะ คนที่ชอบไอศกรีมรสวานิลานั้นเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียมากๆ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีไม่ชอบขอความช่วยเหลือใครง่ายๆ ถ้าไม่สุดวิสัยหรือถ้าไม่มีใครแอบช่วยเงียบๆจริงๆ เขาก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลย คนที่ชอบไอศกรีมรสวานิลานั้น เป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนมาก เป็นคนที่ทำอะไรแล้วตั้งใจสูงมากๆ บางครั้งนะคะ เพื่อนๆหรือคนรอบข้างอาจจะมองเขาว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่ไม่ฟังใคร เป็นคนที่ดื้อรั้น แต่เชื่อไหมคะว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วทำจริงเลย มุ่งมั่น มุ่งมั่นสุดๆ ใครที่มีเพื่อนที่ชอบกินไอศกรีมรสวานิลานะคะ ไว้ใจได้ 100% เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่แพร่งพรายความลับใคร เป็นคนที่เก็บความลับเก่งมาก โดยเฉพาะกับเพื่อนฝูงเขาให้ใจเต็มร้อยเลยนะคะ ใครที่มีเพื่อนที่ชอบกินไอศกรีมวานิลาสังเกตมองซ้ายมองขวา เอ๊ะ คนนี้กิน เขามีลักษณะนิสัยอย่างที่บอกไว้หรือเปล่า สังเกตให้ดีๆนะคะ นิสัยที่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งของคนที่ชอบไอศกรีมรสวานิลานั่นก็คือเป็นคนที่ โรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาใจเพื่อน ชอบเซอร์ไพรส์คนรอบข้าง ทำให้คนรอบข้างนั้นมีความสุขอยู่เสมอนะคะ ใครที่มีแฟนชอบไอศกรีมรสวานิลานั้น คุณยิ้มได้เลย เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงสุดๆนะคะ แต่นิสัยอย่างที่บอกข้อเสียของเขาลึกๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากๆ แต่ไม่ค่อยแสดงออกนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตรงกับใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ